ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มพามาเฮ็ดแหนมตุ้มจิ๋วค่ะ นี่ค่ะ นี่คือหน้าตาแหนมตุ้มจิ๋วค่ะพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันค่ะพี่น้องค่ะ ยายจิ๋มต้มหนังค่ะ นี่ค่ะ เริ่มแรกก็ต้มหนังก่อนค่ะพี่น้อง ต้มหนังให้มันสุกก่อนค่ะ ก็บ่ถึงกับว่านิ่มแฮงหรอกค่ะพี่น้อง เอาพอสุกก็พอ อันนี้สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวยายจิ๋มก็สิมาเลาะไอ้มันมันออกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เลาะมันมันออกซะก่อนค่ะ เลาะออกค่ะ นี่ค่ะ ก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ เลาะมันออกแล้วค่ะ นะ เลาะง่ายๆ ค่ะพี่น้อง นะคะ เฮ็ดกินก็ได้ เฮ็ดขายก็ได้ค่ะพี่น้องเด้อ ยายจิ๋มบ่ได้กักค่ะ ยายจิ๋มบอกหมด สูตรเฮ็ดแหนม สูตรเฮ็ดไส้กรอกค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮา เป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ ลืบออกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ลืบออกแล้วค่ะ เอามันออกแล้วก็เหลือตั้งแต่หนังค่ะ เดี๋ยวยายจิ๋มก็สิมาหั่นค่ะ นี่ค่ะ หั่นน้อยๆ นี่ค่ะ หั่นไปเรื่อยๆ จนกว่าว่าสิแล้วค่ะ หนังหั่นแล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเฮาก็สิไปเฮ็ดหมูบัดนี้ นี่ค่ะ หมู หมูยายจิ๋มสิเอามาเฮ็ดแหนมค่ะพี่น้อง เนี่ย เดี๋ยวเฮาก็สิมาเลาะมันมันออกก่อนค่ะ เลาะมันมันออกค่ะ แต่ถ้าเฮาใส่เป็นหมูสัน เฮาก็บ่ต้องเลาะค่ะ ที่มันบ่มีมันค่ะ แต่อยู่ประเทศออสเตรเลีย ส่วนมากกะ มันก็สิมีมันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ยายจิ๋มกะเลาะออกค่ะ เลาะมันเลาะเอ็นมันออกก่อนค่ะ อันนี้แม่นหมู เลาะออกให้ลูกค้าอยู่ร้านค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ มันก็เลยบ่ค่อยงามค่ะ ยายจิ๋มก็เลยมาเลาะ เลาะเอามัน เลาะเอาเอ็นมันออกก่อนค่ะ คันเฮาเฮ็ดอีหลี เฮากะซื้อสันนอกเลยค่ะ เฮาบ่ต้องมาเลาะมันออกอีกค่ะ อันนี้ก็สิง่ายไปอีก คันถ้าอยู่บ้านเฮาค่ะ แต่ว่าอันนี้ยายจิ๋มก็เฮ็ดอยู่เมืองออสเตรเลียเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็สิบ่สะดวกปานใดค่ะ ยายจิ๋มหั่นชิ้นน้อยๆ แล้วก็สิเอาไปปั่นค่ะ นะคะ เครื่องบดยายจิ๋มก็บ่มีคืออยู่เมืองไทยค่ะ ยายจิ๋มก็เอาใส่เครื่องปั่นเอาค่ะ นะคะ นี่ค่ะ แล้วแล้วค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มไปปั่นกันค่ะ เอาลงไป เอาหมูลงค่ะ เอากระเทียมลงค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เอาเครื่องปั่นเอาบัดนี้ แล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายจิ๋มก็สิเทใส่กะละมังค่ะ นะคะ ยายจิ๋มเทใส่กะละมัง พี่น้องอย่าด่ามาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ยายจิ๋มใส่มือค่ะ ยายจิ๋มล้างดีแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เอา เนี่ยค่ะ หน้าตา พอเฮาบดหมูแล้ว เฮาก็มาเอาไอ้หนังลงค่ะ มาปรุงค่ะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ยายจิ๋มใส่หยังไปแหน่เท่าใด เบิ่งเอาค่ะ ยายจิ๋มบ่กักดอกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สังเกตเอาว่าใส่อันใดไปหลายปานใดค่ะพี่น้อง เดี๋ยวใส่ข้าวไปนำค่ะ มาคั้นกันบัดนี้ ค่ะพี่น้อง อย่างต่ำเด้อพี่น้องเด้อ 15 ถึง 20 นาทีค่ะ ตอนเฮาคั้นเนี่ย เฮาคั้นโดนปานใด เนื้อหมูเฮาก็แฮ่งเข้ากันดีค่ะพี่น้อง แฮ่งแข็งดีขนาดค่ะพี่น้องค่ะ ใกล้สิได้แล้วค่ะพี่น้อง เหนียวเข้า เหนียวเข้าค่ะ นี่ค่ะ สังเกตง่ายๆ ว่ามันสิเหนียวดีขนาดพี่น้อง ใกล้สิพอแล้วแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ ยายจิ๋มก็สิมาปั้นปั้นปั้นไว้ เฮาก็จั่งสิไปใส่ถุงพลาสติกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เฮ็ดเป็นก้อนเป็นก้อนไว้ซะก่อนค่ะ แล้วล่ะค่ะ เป็นก้อนไว้แล้ว เฮาก็สิมาใส่ถุงค่ะบัดนี้ โอ้ย พี่น้อง ยายจิ๋มขี้ถุงบ่ออกค่ะ ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะ เอาถุงมือออกก่อนค่ะพี่น้อง ขี้ถุงจั่งใดก็บ่ออก ใส่ถุงมือค่ะ ถุงอยู่พี้มันเป็นถุงซิปปากค่ะพี่น้อง มันบ่เป็นถุงคือบ้านเฮาค่ะ เนี่ย แล้วก็บางค่ะพี่น้องค่ะ บาง บีบแฮงแน่ก็บ่ได้ แตกค่ะ บ่คือถุงบ้านเฮาค่ะ น่ะพี่น้อง แตกเลย ถุงบาง เป็นถุงซิปค่ะ ของฝรั่ง เดี๋ยวยายจิ๋มก็สิมัดไปเรื่อยๆ กันเด้อค่ะพี่น้อง ให้มันแล้วกันเด้อ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอนเฮ็ดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ยายจิ๋มได้กลับเมืองไทยเที่ยวรุ่น ยายจิ๋มสิพกมานำค่ะพี่น้อง ถุง ยายจิ๋มมัดแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ก็มาปาดจุกมันออกก่อนค่ะ นี่ค่ะ ยายจิ๋มปาดให้เบิ่งสองอันค่ะพี่น้องค่ะ แล้วแล้วค่ะพี่น้อง แหนมตุ้มจิ๋วยายจิ๋ม พี่น้องก็เอาไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำแน่เด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ